ชื่ออะไรดังๆลูก
ชื่อธนพัฒน์ปั้นมูลครับ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ก็ตอนนี้ เอ่อตกงานอยู่บริษัทเขาปลด แล้วก็มีหนี้สินครับการเงินไม่คล่องแคล่ว
ตกงานเลยเหรอ
ครับ
การเงินการงานติดขัด
ครับ
งานนี้ไม่มีทำเลยณเวลานี้
ครับ
แล้วปัญหาอย่างอื่นมีอะไรบ้าง สุขภาพ
สุขภาพก็ไม่มีอะไรมีแค่โรคประจำตัวความดันสูง
โรคประจำตัวโรคอะไรล่ะ
ความดันสูงครับ
ความดันสูงอย่างเดียว
ครับ
มีอะไรอีกหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีเคยผ่า
ครับ
ผ่าท้องผ่าไส้เปล่า
เคยเคยครับ
แต่ว่าตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
หลายหลายปีแล้วใช่ครับ
อ่า ท่านเทวดาการงานการเงินติดขัดไปหมดแล้วความดันยังค้างคาอยู่ ไปทำเรื่องเกี่ยวกับแท้งมาอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตอน วัยรุ่นนะครับ ก็มีรู้เห็น
วัยรุ่น
เกี่ยวข้องกับเรื่องทำแท้ง
เอารู้เห็นของชาวบ้านเขาใช่ไหม
ครับ
กี่คน
ก็ หนึ่งสองคนประมาณนี้ครับ
รู้เห็นชาวบ้านสองคนของตัวเองมีไหม
ก็รวมของตัวเองด้วยครับ
เป็นสองหรือเป็นสาม
เป็นสองครับ
รวมของตัวเองด้วยเป็นสอง ท่านเทวดาเด็กน้อยยังอยู่หรือเปล่าทั้งของคนอื่นและของตนเอง
เด็กน้อยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ยังอยู่กันนั่นแหละหนายังเห็นเป็นเช่นนั้นแหละครับ
สองคนใช่ไหม
ไม่ใช่ท่านเอ๋ยเห็นเป็นสามเลยนั่นแหละหนา
สามดวงวิญญาณค้างคาอยู่กับตัวเรา
ครับ
ส่งผลให้การงานการเงินติดขัดตกงานเลยใช่ไหม
ใช่แล้วแหละท่านแลเคยถามแท้กันแล้วแหละหนอว่าใครมีเด็กแหละพอชีวิตหนอจบสิ้นกันนั่นแหละ
อ้าว เมื่อรู้ว่าต้นเหตุ ที่ทำให้เรามีปัญหา จากการกระทำของเราวิญญาณก็เลยตามล้างแค้นต้องการจะให้วิญญาณอยู่หรือต้องการให้วิญญาณไป
ให้ไปครับ
ต้องการให้วิญญาณไปเกิดแล้วท่านเทวดาจะทำอย่างไรได้บ้าง
ส่งเด็กไปเกิดที่ท่านเอ๋ยรักษาศีลเลยนั่นแหละหนาภาวนาศีลกันนั่นแหละครับนี่แหละนะคือหนทางส่งเด็กไปเกิดแล
ส่งเด็กไปเกิดพร้อมใช่ไหม
พร้อมครับ
ทั้งหมดกี่วันท่านเทวดา
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สี่สิบห้าวันนั่นแหละหนอเห็นเป็นเช่นนั้นแหละค่ะ
สี่สิบห้าวันพร้อมเมื่อไหร่
วันนี้เลยครับ
เริ่มวันนี้เลย เด็กต้องการอะไรบ้างชื่ออะไร
ชายและหญิงกันเล่าแล
พอรู้ไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลย เธอเป็นชาย ลูกแท้ลูกเทียม ลูกแท้ แล้วมีชายกี่คน อีกสองเป็นหญิง หนึ่งชายสองหญิง ติดตามตลอด อ่าส่งผล อ่าเรียบร้อยเจอแล้วเจอตัวอยู่นี่ ชื่ออะไรบอกมาเขาอยากให้ไปเกิดแล้ว
หนึ่งสองสามก็ได้ครับหลวงตา
ชื่อลูกหนึ่งลูกสองลูกสาม เวลาอุทิศผลบุญเขาจะได้บุญหนึ่งสองสาม
นะ
อ้าวหนึ่งสองสามกินอะไร
กินข้าวหลวงตา กินข้าวไข่เจียวก็ได้
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียว
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูอะไรหลวงตา แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับ
อ้าว ตามนี้น้ำนม ที่ร้านค้าทั่วไป ใส่เสื้อผ้าไหม
นะครับ
เสื้อผ้าอะไร
เราช่วยกีฬาก็ได้หลวงตา
ชุดกีฬาเจ้าค่ะ
ชุดกีฬาทั้งสามคน
แล้วลูกบอลครับ ลูกบอลสามลูก
ชุดฟุตบอลสามคนสองหญิงหนึ่งชาย
ครับ
รองเท้าพร้อม
ครับ
ลูกบอลเอาไหม
เอาครับ
เอากี่ลูก
สามลูก
โอ้เตะกันเยอะแยะเขาทั้งสนามมีลูกเดียวอันนี้ดัง เอาสามลูกเลย
ถ้าเรื่องใครเล่นมันไงหลวงตาก็ไม่แย่งกันนะ
อันนี้มันไอ้ว่ามันแย่งกันไม่รู้
ใช่วุ่นวายไปหมดนี่แต่มุมใครมุมมาเลยหลวงตา
เออ
ใครอยากอยู่ก็อยู่ใครอยากเตะก็เตะ
เออไปไปเปลี่ยนกติกาใหม่ ทั้งสนามยี่สิบสองคนยี่สิบสองลูก
มุมใครมุมมันเลยครับ
มันจะเตะยังไงก็เตะไปเลยอ่าอ่าอ่าได้เปล่าฟุตบอลสามลูก
ได้ครับ
ได้อ่ายินดีปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยละ
ไปปลาไหลสิบตัวหลวงตา ปลาหมอสิบตัว กบสามตัวก็พอครับ
โอเคหลายสิบหมอสิบกบสาม สังฆทาน
สังฆทานเหรอหลวงตาสามชุดอ่ะ
สามชุดไหวไม่ไหว
ไหวครับ
ไหวพร้อมจ่ายตามนี้ ไป ถอนกำลังออกจากการปิดเงินปิดทอง เปิดโอกาสให้เขาได้มีเงินมีทองด้วยตามนี้
เราไปเกิดก่อนหน้าหลวงตา
อ่าใช่แต่ว่าก็อย่าไปขวางเขาแล้วกัน ใครมีใครติดต่อเรื่องการเรื่องงานมาก็ ให้เขาติดต่อมาอันนี้ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวบวชจบไปทำได้เลยทำนี้ บ๊ายบาย
ครับหลวงตา
โชคดี
ลาหลวงตาก่อนนะคะ
อ่าโชคดีโชคดีอะไรต่อไป